โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งน้องๆก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมพี่รู้สึกแบบง่วงๆเหนื่อยๆอย่างนี้นะครับผมก็เป็นเพราะว่าเมื่อคืนครับพี่ก็ได้นอนดึกครับแต่ว่าเรามีวินัยพอแล้วผมในการอัดคลิปนะถ้าเรานอนดึกอย่างนี้นะครับเวลาที่พี่ทำงานพี่มีตัวช่วยครับ นั่นก็คือนี่ครับ จี บิก จี บิกครับกินแล้วเราจะมีพลังในการทำงานครับทุกคนดูเดี๋ยวพี่จะกินให้ทุกเองดูนะตอนนี้คือพี่แบบง่วงมากครับ อ้อ หืมกินแล้วแบบสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับตอนนี้คือแบบพี่มีพลังงานในการถ่ายคลิปมากเลยครับทุกคน หืมอร่อย และที่สำคัญเลยนะครับไม่มีน้ำตาลแปลว่ากินแล้วก็ไม่อ้วนครับพวกเองก็กินแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับผมมันก็จะไม่อ้วนนะไม่เป็นหมูตอนนะเล่นเกมอะเออ <laughs> และที่สำคัญเลยนะครับผมกินแล้วทำให้เรามีพลังงานในการอัดคลิปเว้ยตอนนี้คือแบบพี่แบบรู้สึกสดชื่นมากเลยเว้ยเออตอนแรกพี่แบบรู้สึกเหนื่อยๆอะครับผมแบบเอื่อยเฉอยตอนนี้แบบกระปี้กระเป๋าแล้วเออแม่งเหมือนเติมมานะ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำโบลี่เจ็ดดาวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งน้องๆก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมพี่แบบไม่พากว่าทำไมคลิปนี้ถึงพี่มาเปิดกล้องเล่นนะก็เพราะว่าโบลี่อ่ะมันเป็นตัวละครที่เก่าใช่ไหมครับผมแล้วก็ดันของมันก็คือลงดัน raid พ่อเบจิต้าครับซึ่ง raid พ่อเบจิต้าเนี่ยมันก็น่าจะมีแล้วนะพี่ก็เคยทำมาเป็นหลายคลิปแล้วครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะพากยังไงเข้าใจปะซึ่งพี่ก็สุ่มมาได้ก็หลายวันแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีนี่ครับผมโบลี่และจากห้าดาวไปหกดาวตอนนี้วัตถุดิบของพี่ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ อีโว แป๊บนึง เออ อ้อย <laughs> โทษทีครับพอดีแบบมันเป็นแบบโซดานะทุกคนซ่าๆมันอาจจะมีเลอเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ามันมีแก๊สเยอะ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำการ อีโวครับผมจากห้าดาวไปเป็นหกดาวครับทุกคนไป อีโวกันเลยปั๊บเรียบร้อยได้แล้วครับโบลี่หกดาวรวดเร็วนี่โอ้โหมันบังแป๊บนึงนี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยโบลี่หกดาวเดี๋ยวขอดูวัตถุดิบก่อนนะครับผมว่าเจ็ดดาวมันต้องใช้อะไรบ้างนะซึ่งที่พี่ อีโวก็เพราะนี่แหละกูอยากรู้ครับผมว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคนโอ้ my god พี่ไม่มีโงกุลแล้วพี่ต้องทำยังไงวะเนี่ยมีหรือเปล่าโงกุลร่างซุปเปอร์เด้อฟิเซอร์พี่มีแค่ตัวเดียวนะน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นด้วยนะก็คือต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผมฟิเซอร์ตัวนี้แล้วก็ใช้พ่อเบจิต้าครับผมสิบเอ็ดตัวโอ้โห ก็ลง raid พ่อเบจิต้าไม่ยากมากนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่ขอดูโงกุลก่อนนะพี่ว่ามีหรือเปล่านะเอาไว้อีโวนะโกกูอ้าวชิบหายแล้วโกกูไม่มีครับคือพี่ไม่มีโงกูเลยชิบหายแล้วคราวนี้คือทำยังไงล่ะครับพี่ก็ต้องรอซุ่มถูกไหมในตู้เข้าหรือเปล่าในตู้ก็ยังไม่เข้านะครับผมคือพี่ก็ต้องรอตู้ด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะไปลงดันพ่อเบจิต้าก่อนละกันนะครับผมสิบเอ็ดตัวใช่ไหมเมื่อกี้นี้โอเคปะเดี๋ยวเราจะเซตกันเลยดีกว่านะซึ่งเซตที่พี่จะเอาลงก็จะเป็นเซตนี้ครับเซตเดิมเลยดันพ่อเบจิต้านะผมแนะนำให้ใช้เซตนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอไปโลกหนึ่งก่อนนะเพราะว่าพี่จะไปขอพรเว้ยตอนนี้เลเวลของพี่ก็ค่อนข้างจะเยอะได้ขอไปขอพรแป๊บหนึ่งนะซึ่งว่าตอนนี้ มันน่าจะขอตัวได้อย่างเดียวนะทุกคนคือขอเพชรขออะไรไม่ได้นะขอตัวไหน power นี่ใช่ปะได้ตัวอะไรอะ โอเคไม่ให้กูดู <laughs> แล้วกูจะรู้ไม่ได้ว่ากูได้ตัวอะไรไหนดูซิตัวที่ได้คือตัวอะไรหนออ๋อนี่ไงเฮ้ยตัวนี้เท่นะตัวนี้เท่ครับมันมี blessing ด้วยนะตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดนี่ไงเห็นปะเฮ้ยโคตรตึงมาจากในเรื่องนารูโตะใช่ไหมครับทุกคนโอเคเราไปโลกสองกันเลยดีกว่านะผมไปลงดันพ่อเบจิต้ากันครับทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลงแบบโซโล่โชว์ก่อนเลยนะครับผมตาแรกนะบอกเลยว่ามันเป็นดันที่ง่ายมากครับแต่ว่าพี่คิดว่าไอ้ดันใหม่อะง่ายกว่าครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยแล้วผมพี่ก็จะกดเป็นคูณสามเลยครับผมแล้วก็วาง Speed Wagon ตรงนี้นะซึ่งพี่ก็ลืมไปแล้วนะครับผมว่ามันต้องเล่นอะไรยังไงอะกับดันนี้แต่เท่าที่พี่จำไม่ผิดนะก็คือต้องใช้แอตตากับคาตานะแมนสองตัวนี้ครับผมเป็นสองตัวหลักนะในการทำ damage ครับตอนนี้คือเราก็อัพ Speed Wagon ไปก่อนครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวมันจะมีเงินพอดีนะครับผมกับการวางคาตานะแมนครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า wave ไหนนะถ้าจำไม่ผิด นี่นี่นี่ wave นี้อ่าก็จะวางคาตานะแมนหนึ่งตัว สองตัวระวางสองตัวไปเลยครับแล้วเราก็อัพตังครับยาวๆแล้วคาตานะแมนนี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่พี่แนะนำให้ทุกคนนะครับผมหามานะเพราะว่ามันโหดมากครับอันนี้คือเราต้องเริ่มวางแอตตาแล้วทุกคน นี่เราจะวางแอตตาตรงนี้หนึ่งตัวนะเห็นปะเพราะว่ามันมีตัวโคนวิ่งข้างหลังครับวางแอตตาไปหนึ่งตัวอยู่ปะวะแอตตาหนึ่งตัวน่าน่าจะอยู่แล้วนะเดี๋ยวพี่นะพี่แบบอัพตัวไม่ทันว่าแม่งไวเกินมีตัวหลุดไหมไม่น่าจะมีนะโอเคเห็นปะแอตตาเราเอาอยู่ครับอ๋ออัพไอจังต่อเลยแต่วันนี้ใครจะกดแบบเป็นคูณหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ว่าพี่แบบเสียแล้วไงเออไม่ต้องกดคูณหนึ่งหรอกกดคูณสามไปเลยอัพไอจังก่อนหนึ่งทีทัน มีตัวหลุดไหมเช็คก่อนโอเคไม่มีตัวหลุดครับกลับมาอัพ Speed Wagon ต่อเหมือนเดิมแล้วก็อัพไอจังทำอย่างนี้ครับผมวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอขึ้นประมาณใน wave ที่เก้านะครับผมเราค่อยไปอัพคาตานะแมนหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราอัพคาตานะแมนเลยก็ได้นะจริงๆนะทุกคนเพราะเราต้องอัพคาตานะแมนแล้วแหละคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือพี่เล่นแบบมั่วๆเลยนะ <laughs> เล่นแบบสดเลยครับจำไม่ได้เหมือนกันนะผมว่า step ที่พี่เล่นคืออะไรนี่อัพคาตานะแมนถึงขั้นนี้เลยครับน่าจะเอาอยู่แล้วแหละแล้วก็จะไปวาง หนวดดำหนึ่งทีหนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งทีตรงนี้ปุ๊บวางไปเลยโอเคแล้วก็วางแอตตาตรงนี้อีกสองตัว ปั๊บอ่าตรงนี้แค่นี้ก็น่าจะโอเคและอยู่และเหลือเฟือ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตังที่เหลือแล้วก็เอาไปอัพคาตานะแมนครับแล้วก็วางคาตานะแมนเพิ่มอีกสองตัวครับทุกคน แล้วก็อัพเลยคือเท่านี้เราน่าจะไหวแล้วนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผมต้องรอดูบอสนะครับผมแต่พี่เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะอันนี้คือน่าจะผ่านแล้วนะ น่าจะ win ร้อยแล้วตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่อัพให้หมดครับคาตานะแมนเพราะว่ามันเป็นตัว damage ของเรานะนี่เท่านี้ก็น่าจะชิลแล้วเห็นไหมชิลไหมเออโคตรชิลอะครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากครับเราเล่นแบบไม่ต้องมีแผนอะไรมากนะเน้นวางอย่างเดียวครับเน้นอัพตัง Speed Wagon ไปก่อนครับผมชุดแรกนะครับผมแล้วก็พอตังมันเหลือเนี่ยอันนี้คือตังเหลือแล้วแล้วก็มาอัพคาตานะแมนครับผมให้หมดเลยมีกี่ตัวครับผมวางอัพแม่งให้หมดอะเออมันจะได้จบไวๆไงนี่วางแม่งให้หมดเลยแปดตัวครับทุกคนนี่ครบแล้วที่เหลือแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วครับผมปล่อยเฉยๆเลยนี่ครับผมกิน จี บี ก่อน อ่าสดชื่นอยากจะมีสปอนเซอร์ไปพวกน้ำดงน้ำดื่มอะไรอย่างงี้มั่งอะเนาะเออปกติมีแต่ไก่ตันไง <laughs> โอเคครับแล้วก็รออย่างเดียวแล้วครับอันนี้ก็น่าจะผ่านไม่มีปัญหาแล้วนะเรียบร้อยครับทุกคนเป็นไงโคตรชิล พ่อเบจิต้านี่คือแบบเอาจริงๆนะดันพ่อเบจิต้ายังยากกว่าดันในนั่นอีกนะทุกคนดันใหม่อะดันใหม่ที่ทำโกโจอะดันใหม่ที่ทำโกโจแม่งง่ายง่ายจัดอะเออใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมตัว damage อะไม่ต้องแบบวางให้มันยุ่งยากเลยนะแล้วก็ใน wave ที่สิบนะเดี๋ยวพี่ก็กะว่าจะอัพคาตานะแมนนะนะทุกคนโอเคตอนนี้น่าจะเปิดคูณสามได้เลยน่าจะไม่มีปัญหาแล้วโอเคแล้วก็อัพคาตานะแมนเลยครับ อัพให้ตันโอเคตอนนี้ก็จบแล้ว พอเราอัพคาตานะแมนได้นะบอกเลยก็ที่เหลือก็ไม่ต้องห่วงเลยแล้วครับ น่าจะชิลแล้วข้างหลังมีตัวหลุดไหมโอเคไม่มีตัวหลุดครับซึ่งคาตานะแมนกับแอตตาเนี่ยเป็นตัวละครสำหรับมือใหม่จริงๆนะเว้ยคือพี่แนะนำเลยนะใครที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นแล้วถามว่าพี่ครับมือใหม่ต้องเอาตัวอะไรนี่ครับ คาตานะแมนตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับผมกับแอตตาตัวนี้ถ้าไม่เข้าตู้ปุ๊บเองซุ่มเลยเออเพราะว่ามันเป็นตัวสองตัวที่แบบ combo กันโคตรโหดครับเรียบร้อยขอสองตัวพ่อเบจิต้าสองตัวจะได้ไม่เสียเวลาสองตัวไหมโอเคสองตัวสวยตอนนี้เรามีสามตัวแล้วนะครับทุกคนก็ไปลงกันต่อยาวๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะเร่ง speed ไปเลยนะทุกคนพวกเองจะได้ไม่ต้องแบบเปื่อยไงนั่งดูเออเรียบร้อยสำหรับตานี้น่าจะผ่านร้อยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยชิบหายเอ้า เดี๋ยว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  เฮ้ยมันหลุดได้ไงอ่ะคนดูโอ้โห เกือบไปแล้วไปล่ะเราอุตส่าห์แอคเลยกูกำลังแอคเลยว่าผ่านชัวร์ <laughs> เฮ้ยแต่ทำไมตานี้พี่รู้สึกว่ามอนมันจะหลุดหลุดวะเออพี่รู้สึกว่าตานี้มอนมันหลุดเยอะนะทำอะไรพลาดหรือเปล่าวะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไม่ได้กด buff ไอ เออพี่ก็ว่าทำไมวะทำไมมอนมันหลุดหลุดวะกูไม่ได้กด buff ไอ <laughs> อะโธ่เอ้ย แม่งสุดยอดจริงๆเล่นตั้งนานกูลืมกด buff ไอ ขอสองตัวครับตอนนี้สองตัวไหมโอเคสองตัวตอนนี้เรามีห้าตัวแล้วนะครับผมครึ่งทางแล้วเรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้กี่ตัวขอสองตัว สองตัวได้ไหมโอเคตัวเดียวขอสองให้หนึ่งไอเวนตอนนี้เรามีกี่ตัวแล้วหกตัวใช่ไหม เจ็ดตัวสองตัว เย่สองตัวสวยตอนนี้มีกี่ตัวแล้ววะแปดเก้าเก้าตัวแล้วใช่ไหมอ๋อทุกคนผมรู้แล้วว่าทำไมแบบมันถึงชอบหลุดอะครับคือตามจริงอะมันต้องวางแอตตาสองตัวครับเห็นปะเออมันต้องวางสองตัวเว้ยถึงมันจะไม่หลุดโหยชิบหายกูเพิ่งมารู้ตอนแบบกูเล่นจะเสร็จแล้ว <laughs> โอเคขอสองตัวถ้าสองตัวปุ๊บครบเลยสิบเอ็ดตัวจะได้ไม่ต้องลงอีกหนึ่งรอบสองตัว โอเคสวยครบสิบเอ็ดตัวพอดีแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับไอการลงดันพ่อเบเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือโงกุลมันจะมาตอนไหนครับ <laughs> นี่ครับคือครบหมดแล้วขาดโงกุลอันนี้สองตัวนะครับผมแต่ซึ่งโงกุลของพี่อ่ะ ไม่มีเลยครับมันต้องใช้ไอตัวนี้สามตัวถูกปะอันนี้มีโอเคพอดีเป๊ะเลย เป๊ะเลยครับผมเรียบร้อย แล้วก็ไปทำโกลเด้นฟรีเซอร์ครับนี่ปะพอดีครับตัวนี้สาม สามพอดีครับโอเค โกลเด้นฟรีเซอร์มาแล้วครับผมแล้วตอนนี้คือวัตถุดิบของพี่ครบแล้วครับผมกับการทำโบลี่เจ็ดดาวเฮ้ยไม่ครบดิขาดครับนี่ขาดโงกุลสองตัวครับสิ่งเดียวที่พี่ต้องทำคือตอนนี้คือรอครับรอนานๆก็อาจจะปันทอนหัวใจอะ <laughs> โอเคครับทุกคนหลังจากที่พี่ได้รอไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมโงกุลมันก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมแต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่โงกุลร่างนี้เปล่าแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นสี่ดาวนะโอเคเอ้ยได้มากี่ตัวสามตัวโอเคอ่านี่เราได้ไปแล้วครับผมโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าใช่ป่าวว่ามันใช่ตัวเดียวกันไหมทุกคนอ้าวไม่ใช่นะแล้วพี่ต้องหาจากไหนอะทุกคนโอเคครับทุกคนคือมันไม่ใช่ร่างนี้นะไม่ใช่อันนี้มันเป็นซูเปอร์โกคูนะพี่ก็อุตส่าห์ดีใจครับผมนึกว่าเป็นตัวนี้ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับและในที่สุดครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะครับผมหลังจากที่พี่ได้อัดคลิปไปเมื่อตอนเที่ยงนะตอนนี้ตัวมันก็มาแล้วครับนี่ครับผมโงกุลร่างซูเปอร์โอ้โหแม่งไอ้กว่าจะมากูรอทั้งวันนะครับผมอันนี้ก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างแท้ true เลยนะ <laughs> เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหนูอ้าวชิบหายไม่ได้เลยสักตัวซึ่งพี่ต้องการสองตัวนะเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มให้ได้ก่อนเลยแล้วกันนะโอเคได้แล้วครับสองตัวพอดีเลยและในที่สุดครับตอนนี้โบลี่ของพี่ก็เตรียมตัวที่จะวิวัฒนาการแล้วครับผมนี่เจ็ดดาวไปเรียบร้อยครับโบลี่เจ็ดดาวเยสโคตรตึงโอ้โหกว่าจะได้ที่กว่าจะได้นี่ไม่ใช่เพราะว่าทำยากนะครับทุกคนแม่งกูรอโงกุลตั้งนานโหโคตรเท่เลยครับ